เพื่อนๆครับต้องพูดเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยมีคอนโดมากมายที่ขึ้นใกล้อยู่กับสถานศึกษาใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะเลือกยังไงให้กลายเป็นคนฉลาดเลือกครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อินมีอีกหนึ่งแคมเปญดีๆมาฝากกันอินขอแนะนำแคมเปญนี้เลยที่แคมเปญที่จะให้นอนฟรีอยู่ฟรีกินฟรีเรียกได้ว่ามาอยู่อาศัยจริงๆก่อนที่จะซื้อด้วยครับผมเราจะได้ไม่ต้องมานั่งมโนแล้วว่าที่เนี่ยมีอะไรเจ๋งอย่างห้องนี้เลย 27 ตารางเมตรเท่านั้นแต่ว่าพออินมาอยู่จริงๆนะอันดับแรกที่สังเกตได้เลยคือนี่เลยความสูงตั้งแต่พื้นถึงเพดานรวมไปถึงหน้าต่างที่กว้างแล้วก็สูง 2 เมตรเนี่ยทำให้รู้สึกว่าห้องนี้เห็นวิวได้มากขึ้นทำให้รู้สึกว่าในห้องเนี่ยโปร่งขึ้นสบายขึ้นเรียกได้ว่าอยู่แล้วไม่รู้สึกอึดอัดเลยครับแต่ว่าความเจ๋งเนี่ยไม่ได้มีแค่ข้างในเท่านั้นเพราะว่าข้างนอกมีอะไรเจ๋งอีกเพียบเลย นี่คือห้องขนาด 27 ตารางเมตรจริงๆนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนคงไม่เชื่อกันเลยเพราะว่าอย่างห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นที่นอกจากจะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วยังมีฟังก์ชันในการเก็บของใต้โซฟาอีกครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทีวีข้างหลังก็จะมีห้องน้ำครับผมแล้วก็มีระเบียงแล้วก็รวมถึงห้องครัวเรียกได้ว่า4โซนเนี้ยก็จะแยกกันอย่างชัดเจนไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาเพื่อนมา hang out กันหรือว่าทำอาหารก็สามารถแยกกันได้ชัดเจนครับผมเรียกได้ว่าใครที่ชอบอยู่บ้านเนี่ยก็ต้องชอบอยู่ที่นี่แน่นอนเพราะว่าฟังก์ชันคล้ายๆกันเลยครับ แต่ว่าความเจ๋งนะครับไม่ได้อยู่แค่ในห้องนี้เพราะว่าข้างนอกมีอะไรเจ๋งๆอีกเพียบเลยครับเพราะฉะนั้นต้องตามมาดูกัน และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นสิ่งสำคัญเลยที่บอกว่าไม่ต้องมโนนั่นเนี่ยก็คือการได้มาทดลองระบบความปลอดภัยที่หนาแน่นของที่นี่จริงๆครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีเจ้าตัวนี้เลยนั่นก็คือระบบ access control กับคีย์การ์ดเจ้าตัวนี้เนี่ยที่สามารถใช้แตะเพื่อเข้าออกแล้วก็รวมไปถึงในลิฟท์ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าได้เฉพาะชั้นของตัวเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆที่มาอยู่เองก็รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็หายห่วงได้เลยครับ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลยครับที่บอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องมโนกันเลยนั่นก็คือการมาสัมผัสกับกิมมิคเจ๋งๆของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำห้องสมุดรวมไปถึง shuttle van รับส่งเพื่อนๆกับสถานที่ต่างๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ถูกใจอินมากๆก็คือที่จอดจักรยานครับผมเพราะว่าอินเนี่ยจะมีจักรยานคู่ใจคู่นี้เลยที่ขับไปมหาลัยแบบ hip ๆเพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดเนี่ยคือการที่อินบอกเพื่อนๆว่าทำไมเราถึงต้องลองทดลองอยู่ก่อนซื้อครับผมเพราะว่าการมาอยู่ก่อนซื้อเนี่ยก็จะให้เพื่อนๆรู้ว่ามันเหมาะสมกับเพื่อนๆหรือเปล่าหรือว่าที่นี่เนี่ยดีมากน้อยเพียงใดครับผมเพราะฉะนั้นแล้วหวังว่าแคมเปญนี้จะถูกใจคนที่ฉลาดเลือกนะครับ